สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องมิ้นนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ ของเรานะคะ เปิดทำการทั้งหมด สี่ สาขานะคะ ก็จะมีทับคอพิจิตรบึงนาราง และก็พิษณุโลกค่ะ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันนะคะ น้องมิ้นนะคะจะมาพาพี่ๆนะคะมา ปล่อยรถนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ มาจากบึงสัมพันธ์เลยนะคะ มาไกลแค่ไหนนะคะ ก็ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ สวยมากสำหรับพี่ของพี่สลิธรนะคะ มาจากบึงสัมพันธ์มาเอารถเป็นมิตซูมิราจนะคะ หาค่างวดประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ เราก็จัดให้กันไปเลยนะคะหนึ่งนะคะโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีภาษีพรบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ น้องมิ้นนะคะ แถมให้เป็นประกันภัยประเภทหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ ไม่มี ค่าดำเนินการเลยนะคะ ได้เป็นตัวนี้เลยได้เป็นมิตซู มิราจนะคะ ปี สองพันสิบแปด สีน้ำเงินเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีแบบ ฉูดฉาดมากนะคะ แล้วเราก็แถมแม็กแถมยางใหม่นะคะ มูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการปล่อยรถให้กับพี่สาลิธรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปลงให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้เลิกแล้วนะคะ น้องมิ้นขออนุญาตไปปล่อยรถให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย